G P X.
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ กับผมจอร์จ จี พี ครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะพาท่านมาดูนะครับ วิธีการเปลี่ยนถ่ายน้ำยาหม้อน้ำสำหรับ GPX DCT นะครับ ส่วนการเปลี่ยนถ่ายน้ำยาหม้อน้ำนะครับ เราจะทำกันที่ประมาณ สาม ปีนะครับ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโล หรืออย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนครับ เพื่อความสะดวกนะครับสำหรับการเปลี่ยนถ่ายนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราเปิดบอออกมาแล้วก็ทำการถอด U-box นะครับ โดยจะมีน็อตที่ยึด U-box อยู่ทั้งหมด หก ตัวนะครับ เราก็ให้ทำการถอดออกมาก่อนเลยนะฮะ แต่ตอนนี้ก็คือผมคลายออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการถอดตัว U-box ออกนะครับ ครับต่อมานะครับเราก็จะใช้เครื่องมือนะครับหนึ่งตัวนั่นก็คือประแจเบอร์หกนะครับ แต่ตอนที่เราจะถ่ายน้ำยาหม้อน้ำออกนะครับ เราต้องปล่อยให้รถเย็นซะก่อนนะครับ ไม่งั้นอาจจะทำให้เกิดอันตรายก็ได้นะครับ น้ำร้อนอาจจะลวกมือเรานะครับ ถัดมาฮะ เราก็จะต้องใช้ถาดนะครับสำหรับการรองนะครับ มาเลยครับตำแหน่งที่เราจะทำการถ่ายน้ำยาหม้อน้ำนะครับ คือตรงนี้จะมีท่อน้ำเข้าตัวปั๊มน้ำนะครับ ให้เราถอด แหวนรัดตรงนี้ออกกันเลยนะฮะ ครับ เสร็จแล้วนะครับให้เราทำการถอด ท่อยางที่เข้าตัวปั๊มน้ำตรงนี้ออกนะฮะ สังเกตนะครับ ตอนนี้น้ำยาหม้อน้ำจะไหลออกมาน้อยมากนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดฝาหม้อน้ำนะครับ ถัดมาฮะเราก็ทำการเปิดฝา หม้อน้ำนะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดออกมาได้เลยนะครับ นะครับ เนี่ยครับ น้ำยาหม้อน้ำที่อยู่ในระบบนะครับ ก็จะไหลออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้น้ำยาในส่วนของตัวหม้อน้ำ ก็น่าจะ หมดไปแล้วนะครับ ถัดมานะฮะ ตรงนี้นะครับที่เราต้องถอดยูบอกออกมานะครับ ก็จะมี กระป๋องนะครับ พักน้ำอยู่ตรงนี้ เราก็ต้องทำการถอดออกมาด้วยนะครับเบื้องต้นนะครับ ให้เราดึงสายนี้ออกมาเลยนะครับ นะครับ แล้วก็ เปิดฝาออกมาเลยนะฮะ นะครับสำหรับในกรณีที่กระป๋องพักน้ำ สกปรกมากๆนะครับเราก็ทำการถอดตรงนี้จะมีสกรูอยู่สองตัวด้านล่างและด้านบนนะครับ แล้วก็ถอดออกมานะฮะเพื่อเอากระป๋องพักน้ำออกมาครับ ตอนนี้ครับกระป๋องพักน้ำก็หลุดออกมาแล้วนะครับน้ำยาหม้อน้ำที่อยู่ในนี้นะครับเราก็เอาไปเทออกมาแล้วก็ทำความสะอาดตัวกระป๋องแค่นั้นเองนะครับ ตัวถัดมานะฮะตรงนี้นะครับก็จะเป็นฝาครอบตัวเทอร์โมสตัทหรือเราเรียกกันว่าวาล์วน้ำนะครับให้เราทำการถอดออกนะครับ นะครับเราก็เปิดฝาวาล์วน้ำหรือเทอร์โมสตัทออกนะครับลักษณะเป็นแบบนี้นะครับเราก็ทำการตรวจเช็คนะครับว่าฝา เป็นอย่างไรดีหรือไม่นะครับเสร็จแล้วตัวนี้คือตัววาล์วน้ำนะครับแล้วก็ถอดออกมาด้วยนะครับ หลังจากที่เราถอดออกมาเสร็จเรียบร้อยนะครับตรวจสอบตรงนี้มี O-ring หนึ่งตัวนะครับเราก็จะเช็คสภาพ O-ring ด้วยนะครับถ้า O-ring มีการสึกหรอหรืออะไรเราก็สมควรที่จะต้องเปลี่ยนนะครับ หลังจากที่เราถอดออกวาล์วน้ำออกมาแล้วนะครับเราก็จะทำการล้างระบบน้ำนะครับเพื่อเอาน้ำยาหล่อเย็นที่ค้างอยู่ในระบบเนี่ยออกให้หมดนะครับเราก็เอาฝา ปิดตัววาล์วน้ำเนี่ยนะครับปิดกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับเราไม่ต้องใส่วาล์วน้ำนะครับ สำหรับขั้นตอนนี้นะครับเราก็ไม่ต้องขันให้แน่นมากก็ได้นะครับสำหรับ ฝาครอบวาล์วน้ำหรือตัวเทอร์โมสตัทนะครับ ขันแค่พออยู่ก็พอแล้วนะครับโอเคเรียบร้อยครับ ครับตอนนี้เราก็ถอดตัวเทอร์โมสตัทหรือวาล์วน้ำออกมาเรียบร้อยนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับหลังจากที่รถเราใช้งานมานานๆแล้วนะครับตัวเทอร์โมสตัทอาจจะมีปัญหาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูสภาพโดยทั่วๆไปก่อนถ้ามีสนิมเยอะหรืออะไรเยอะนะครับหรือตัว O-ring ตรงนี้นะครับฉีกขาดก็ควรจะเปลี่ยนและที่สำคัญนะครับ ตัวเทอร์โมสตัทนะครับตัวเทอร์โมสตัทยังคงทำงานได้ปกติหรือเปล่านะครับเราก็จะต้องเอาตัวเนี้ยนะครับ ไปต้มในน้ำร้อนนะครับ เพื่อดูว่าวาล์วน้ำเนี่ยนะครับมันสามารถเปิดได้ปกติหรือไม่นะครับอันนั้นก็คือวิธีการตรวจเช็คแบบคร่าวๆนะครับตัวถัดมานะครับนั่นก็คือตัวฝาหม้อน้ำนะครับตรวจเช็คตัว ซีลยางนะครับก็จะมีสองตัวนะครับมีตัวเล็กซึ่งจะอยู่บริเวณตรงนี้แล้วก็ตัวใหญ่นะครับและที่สำคัญนะครับก็คือตัววาล์วของฝาหม้อน้ำนะครับ ลองเปิดดูนะครับว่าสกปรกหรือไม่นะครับถ้ามี ความสกปรกหรือเป็นคราบสนิมให้เราทำความสะอาดนะครับแล้วตรวจสอบดูว่าทำงานได้หรือไม่นะครับลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้า มีการเสียหายเราก็ควรเปลี่ยนฝาหม้อน้ำด้วยนะครับ หลังจากที่เราตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะทำการล้างระบบนะครับโดยใช้น้ำเปล่านะครับ น้ำที่เราใช้นะครับเราต้องมั่นใจว่าน้ำที่เราใช้เนี่ยนะครับมันจะไม่มีสิ่งอื่นเจือปนพวกตะกอนหรือว่าพวกตะไคร่น้ำนะครับ น้ำเติมเข้าไปฮะ ลักษณะแบบนี้เลยครับ นะครับตอนนี้สังเกตได้ว่าจะมีน้ำไหลออกมานะครับ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ ถัดมานะครับเพื่อความชัวร์นะครับให้เราทำการปิดฝาหม้อน้ำนะครับปิดฝาหม้อน้ำแบบนี้นะครับ ปิดฝาหม้อน้ำไปก่อนเลยนะครับตรงนี้ท่อนะครับที่เราถอดออกมาเรายังไม่ได้ใส่นะครับเราก็เอาน้ำใส่เข้าไปเลยนะครับ อัดน้ำเข้าไปนะครับเพื่อเป็นการล้างน้ำยาเก่านะครับที่ค้างอยู่ในระบบนะครับ ให้ออกมาให้หมดนะฮะ นะครับ ทั้งนี้ก็เป็นการล้างน้ำยาเก่าด้วยแล้วก็ล้างไอ้พวกสนิมหรือว่าพวกเศษต่างๆนะครับที่เกิดจากการใช้งานเนี่ยออกมาให้หมดนะครับ ตอนนี้เราสังเกตได้ว่าน้ำก็เริ่มใสขึ้นมาแล้วนะครับ น้ำยาในระบบไม่มีเหลือหลอแล้วนะครับ นะครับตอนนี้ก็ปล่อยให้น้ำออกมาให้หมดเลยนะฮะ ครับขั้นตอนต่อไปนะฮะเราก็จะใช้ลมเป่านะครับเพื่อไล่น้ำที่เราเติมเข้าไปเมื่อกี้ซึ่งเป็นน้ำเปล่านะครับเอาออกมาให้มากที่สุดนะครับเราก็ใช้ ลมนะครับเข้ามาช่วยนะครับอาจจะใช้เศษผ้าอุดนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะฮะ นะครับน้ำก็จะออกมานะครับ เอาออกมาให้มากที่สุดนะฮะ ครับตอนนี้ก็ ไม่เหลือน้ำแล้วนะครับอาจจะมีตกค้างนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาท่อยาง ประกอบกับใส่เข้าไปที่เดิมครับ อย่างนี้เราก็อย่าลืมขันเข็มขัดรัด เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับเราก็จะประกอบตัวกระป๋องพักน้ำนะครับกลับเข้าที่เดิมนะครับ ส่วนฝากระป๋องเราก็ยังคงไม่ปิดนะครับปล่อยไว้นี้ก่อนนะครับ ครับเราประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับถัดมาฮะเราก็ถอดฝาครอบตัวเทอร์โมสตัทออกนะครับเพื่อทำการใส่ตัวเทอร์โมสตัทกลับไปที่เดิมครับ ตัวเทอร์โมสตัทนะครับเราก็จะใส่เข้าไปในลักษณะเดิมนะครับก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ใส่กลับเข้าไปเลยนะครับ นะเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาครอบเข้าไปครับ เรียบร้อยครับต่อไปเราก็ทำการเติมน้ำยาหม้อน้ำนะครับโดยเราจะเติมจากตัวหม้อน้ำก่อนเลยนะครับ ถัดมานะฮะฝาหม้อน้ำที่เราปิดไว้ตอนที่เราไล่ระบบน้ำนะครับเราก็เปิดออกนะครับ เราก็จะทำการเติมน้ำยาหม้อน้ำเข้าไปนะครับ เติมให้เต็มเลยนะฮะ เราจะเติมในส่วนของตัวหม้อน้ำก่อนนะครับเติมตรงนี้ให้เต็มก่อนนะฮะ นะครับ ก็คือ เราจะรู้ได้ว่ามันเต็มก็คือน้ำจะล้นออกมาลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็พอก่อนนะครับ โอเคนะครับ ถัดมาฮะส่วนที่เป็นท่อน้ำที่อยู่ทางด้านบนนะครับให้เราทำการบีบบีบท่อน้ำลักษณะแบบนี้นะครับเป็นการไล่ลมในขั้นแรกนะครับ เรียบร้อยนะครับลักษณะแบบนี้แล้วเราก็เติมน้ำยาเข้าตรงตัวหม้อน้ำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับให้เต็มเหมือนเดิมครับ โอเคนะครับอันนี้ก็ถือว่า เต็มแล้วนะครับ ในกระป๋อง พักหม้อน้ำเนี่ยนะครับกระป๋องพักน้ำยาหม้อน้ำนะครับเราก็เติมน้ำยาหม้อน้ำใส่เข้าไปจนถึงขีดระดับก่อนนะครับเบื้องต้นนะฮะ ครับ เอาให้ได้ขีดระดับไปก่อนนะครับ อาจจะเกินขีดขึ้นมานิดหน่อยได้นะครับ โอเคได้ระดับนี้แล้วนะครับพอก่อนนะฮะ แล้วเราก็สตาร์ทเครื่องเลยครับ ในช่วงที่เราสตาร์ทเครื่องนะครับเราก็มาเช็ค ตัว น้ำยาหม้อน้ำนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็อาจจะเติมเพิ่มเข้าไปนะครับเนื่องจากว่า ปั๊มน้ำเริ่มทำงานนะครับ เราก็เติมเข้าไปให้เต็มก่อนอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เรียบร้อยนะครับเอาไว้ระดับนี้ก่อนนะครับถัดมาฮะ บริเวณใกล้เสื้อวาล์วน้ำนะครับมันจะมีหัวไล่ลมอยู่นะครับให้เราเปิดฝาตรงนี้ออกมาครับและทำการเปิดเพื่อทำการไล่ลมนะครับในระบบออกนะครับ เราจะสังเกตจากฟองอากาศที่ออกมานะฮะ เปิดไม่ต้องเยอะนะฮะ จะมีฟองอากาศออกมานะครับ ก็ไล่ไปเรื่อยๆฮะจนกว่าจะมีน้ำออกมานะฮะ ตอนนี้ มีน้ำผสมฟองนะครับ เราก็จะปล่อยไปจนกว่า ฟองหมดนะครับ ตอนนี้ก็เลยจะเหลือแต่น้ำแล้วนะครับฟองอากาศก็หมดแล้วเราก็ทำการปิดครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็มาเติมน้ำเข้า ตัวหม้อน้ำอีกครั้งหนึ่งฮะ ครับน้ำจะหายไปเยอะอยู่นะครับโอเคเต็มแล้วนะครับแล้วก็ทำการปิดฝาหม้อน้ำเลยครับ ช่วงนี้เราก็รอให้พัดลมทำงานนะครับ หลังจากที่เครื่องยนต์ทำงานแล้วนะครับสังเกตได้ว่าตอนแรกนะครับเราเติมน้ำยาอยู่ที่ระดับขีดนะครับแต่ตอนนี้หลังจากที่เครื่องยนต์ทำงานไปแล้วนะครับน้ำในระบบนะครับก็จะดันออกมาที่ตัวหม้อพักน้ำนะครับ ซึ่งสูงกว่าระดับขีดนิดนึงนะครับเราก็จะปล่อยให้เครื่องเย็นก่อนนะครับแล้วมาดูกันนะครับว่าตัวระดับน้ำยาหม้อน้ำในหม้อพักน้ำเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ระดับที่เท่าไหร่ครับ ครับเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เครื่องเย็นแล้วนะครับเราก็เปิดฝาหม้อน้ำเพื่อเช็คระดับน้ำในหม้อน้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับอันนี้ จะเห็นว่าระดับน้ำหายไปนิดนึงนะครับแล้วก็เติมกลับเข้าไปนะครับให้เต็มเลยนะฮะ อีกครั้งหนึ่ง นะครับโอเคเต็มแล้วนะครับ แล้วก็ปิดฝาหม้อน้ำครับ ปิดฝาหม้อน้ำแน่นดีแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็มาดูที่ตัวกระป๋องพักน้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เรามาดูที่กระป๋องพักน้ำนะครับน้ำยาหม้อน้ำในกระป๋องพักน้ำเนี่ยจะล้นเกินขึ้นมานะครับตอนนี้ปล่อยเครื่องเย็นน้ำก็จะลดลงนะครับเราก็จะเติมให้ได้อยู่ในขีดระดับนะครับ โอเคครับได้ขีดระดับแล้วนะครับอาจจะเกินขึ้นมานิดหน่อยไม่มีปัญหานะฮะเสร็จแล้วทำการปิดฝากระป๋องพักน้ำได้เลยครับ เรียบร้อยนะครับแล้วก็เก็บสายให้เรียบร้อยครับ แค่นี้ก็เสร็จนะครับสำหรับขั้นตอนการเปลี่ยนถ่ายน้ำยาหม้อน้ำครับ สำหรับวันนี้เราคงต้องจบเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ